ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ตอนนี้เจด้าอยู่ที่ร้านเบิ้มนะคะ แล้วก็สมาชิกเพื่อน เพื่อน เพื่อนและเจด้าเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะเจด้าก็สั่งเป็นอันนี้ กระเพราที่ฉันชอบนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นผัดผงกะหรี่หรือผัดผงโสเพณีนะคะ เราจะไม่พูดคำที่ไม่สุภาพนะว่ากะหรี่นะคะ ก็ต้องพูดคำว่าโสเพณีอันนี้นะคะ ผัดไทยนะคะ ผัดไทย ผัดไทยอะไรวะ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เจด้าก็ใส่อันนี้ลงไปแล้วนิดนึง นี่ใส่ลงไปเยอะๆใหญ่ๆก็ว่ากันไปเพื่อนๆค่ะ จะชิมให้ดู อืม คุณพระ ปังมาก หนูก็ให้โกยวัน ไข่ดูไข่เนี่ย ดูความปังของมัน
อยากกินไข่แดง
เดี๋ยวด้าเก็บไข่แดงให้กูกินด้วยนะนิดนึง
แป๊บนึงเออได้ได้เดี๋ยวกูเหลือไว้ให้
ขัดขวางการกินอันอันแสนอร่อย
ดูนี่เนี่ย คำใหญ่ๆเลยค่ะ ไม่ต้องห่วง อืม
ไม่ถ่ายกูด้วยกูกินให้ดูอยู่กูกินโชว์ ผัดผงกะหรี่ค่ะ
มันก็ไข่แดง
อ่ะดูดูอ่ะอ่ะเยอะ
อร่อยไหม
ไอ้บุ๊กอ่ะ
นี่พวกไปไหนไม่รู้อ่ะ
มันจ่ายตังค์ให้หนูยัง
อืม นี่ผัดไทย
ไม่รู้ว่าไปลองหามาเลย
ต้องหา
ได้เดี๋ยวพี่ลองหาให้ อร่อยไหม
อร่อยมาก
เห็นไหมไหมถ้าไม่เห็นจะบอกพี่
เยอะมาก
เพื่อนน้องหาย
ไม่อยู่หน้าร้านเหรอ
มันอาจจะอยู่หน้าร้านก็ได้ กินคำใหญ่ๆแบบไม่ต้องห่วงสวย อุ้ยคุณพระทุเรศจังเลยเจด้า